สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดผักสามชนิดจ้าเพื่อนๆ มีถั่วฝักยาว พันธุ์ของญี่ปุ่นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็พันธุ์ผักของโอกะฮิจิกิ สุก็บ่รู้จ้าว่าผักในเมืองไทย ผักนี่เพิ่นจะเอิ้นว่าอิหยัง สุก็จะบ่ได้ศึกษาหลายจ้า แต่ว่ากินก็แซ่บอยู่จ้า คล้ายๆสาหร่ายเนี่ยจ้า คล้ายๆสาหร่ายเนาะ แซ่บอยู่ เดี๋ยวสุก็จะลองปลูก นี่ก็จะเป็นผักหนามเนาะ บ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าผักหนามเนาะจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า เพิ่นก็จะเป็นซองอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เหง้าเพิ่นบ่น้อจั่งซี้เนาะ เพิ่นเป็นเหง้ามา เดี๋ยว เนี่ยจ้า เบิ่งนะ ต้นเพิ่นก็งอกอยู่นี่ ผักหนามนี่ก็บ่แม่นต้นน้อยๆเนาะจ้าเนาะ สุก็จะเอาไปปลูกอยู่บ้านย่าดีบ่น้อ หม่องทางคนที่เฮาบ่เที่ยวเนาะจ้า นี่จ้า เดี๋ยวสุจะลองเอามาเพาะไว้จ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ สามอย่างนี่ แล้วดินก็ดินอันเก่าเฮานี่แหละจ้า ดินเก่าดินใหม่ที่สุก็ได้ผสมกันเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็บ่ค่อยละเอียดปานใดดอก ใช้เวลาโดนอยู่ เพราะว่าดินเก่าบางเทื่อเพิ่นก็เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่จ้าเพื่อนๆ สุก็เอามาผสมกันเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเฮามาเพาะกันเลยจ้าเพื่อนๆ กระถางก็เตรียมไว้ นี่จ้ะ ก็บ่รู้ว่าจะพอบ่เนาะ กระถางที่เฮาเตรียมไว้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาเพาะกันเลยจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจะเป็นผักหนามเนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าเอาออกจากถุงเพิ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นลักษณะสิเป็นเหง้าเนาะจ้า เพิ่นจะเป็นเหง้ามาขายนี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะเอาใส่ในกระถางใหญ่นี่ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ผักป่านี่เนาะ ก็จะเอาใส่ในกระถางนี่ไปเลย แล้วก็นี่จะเป็นเมล็ดของผักญี่ปุ่นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ผักโอกะฮิจิกิบ่ นี่จ้ะ นี่ สุก็จะเอาใส่ในกระถางนี่ แล้วก็จะเอาแบบโรยๆไปเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆ เอาใส่ในกระถางเพาะใหญ่จักหน่อยนะจ้ะ นี่จ้ะ เอาโรยๆไปเลย เพราะว่ากระถางเฮาจะบ่พอจ้ะ แล้วก็เม็ดถั่วจ้ะเพื่อนๆ เม็ดถั่วก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ เอาออกจากถุงนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เม็ดถั่วจ้า นี่เนาะ เดี๋ยวมาเตรียมดินกันเลยจ้า เอาดินใส่ในกระถางให้เรียบร้อยแล้วก็จะเพาะจ้ะเพื่อนๆ ดินเฮาของเฮานี่จ้ะเพื่อนๆ เฮาก็ต้องมาคอยสังเกตเนาะว่า ถ้าเฮาเอาดินเก่ามาใส่นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย อันน้อยนี่ เอาใหม่ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุไปเอาอันนี้ อันแนวใหญ่ๆ ก่อนจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ เฮาก็ได้เอาดินเนาะ ใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้วจ้า การเอาดินใส่ในกระถางก็ กระถางน้อยกระถางใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆ มีจ้ะเพื่อนๆ ก็เอาดินใส่จั่งซี้นะจ้ะ เอาใส่ แต่ว่าเฮาก็อย่าฟ้าวไปใส่เต็มจ้ะเพื่อนๆ นี่ขนาดนี้ นี่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าดินบ่พอเฮาใส่ทีหลังก็ได้จ้ะ ถ้าเฮาจะเพาะถั่วเฮาก็เนาะ เจาะเอาหลุมขนาดนี้แล้วก็เอาเม็ดถั่วลงไปก็เอาดินกลบจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ สำหรับอันผักหนามเนาะจ้ะเนาะ ผักหนามนี่ดินเก่าที่ติดมากับเพิ่นนี่จ้ะ สุก็จะเอาโรยลงไปรองพื้นก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ เฮาขุดร่องลงไปก่อน แล้วก็เอาดินนี่จ้ะ ที่ติดมานำเพิ่นเนี่ย โรยลงไปก่อนจ้ะ นี่เนาะ เอาดินที่ติดมากับเพิ่นโรยลงไปก่อน แล้วก็เอา นี่จ้ะ เอาผักหนามนี่ลงไปใส่ตรงนี้เลย ครั้งแรกคือกันล่ะจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เพิ่นเป็นเหง้าที่เพิ่นเฮ็ดขายจ้ะ นี่ลักษณะนี้แล้วก็เอาดินนี่เนาะจ้ะเนาะ ติดมานำเพิ่นเนี่ย เอาโรยลงไปให้หมดเลย เพิ่นสิได้รู้สึกว่าเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนที่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ เหง้าเพิ่น นี่จ้ะ แล้วเฮาก็ ให้เพิ่นคิดว่าเพิ่นอยู่หม้องเก่าว่าซั่นเถาะ นี่เนาะ แล้วเราก็เอาดินใหม่ที่เรามีนี่จ้ะ เอากลบลงไป นี่จ้ะเพื่อนๆ กลบลงไปแบบนี้เนาะ บ่ให้เพิ่นถืกลมจ้ะเพื่อนๆ บ่รู้ว่าจะรอดบ่ ครั้งแรกคือกันจ้ะ แพงเดะนี่ เพิ่นขายอยู่ในตลาดอิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะ ขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหมเพื่อนๆ นี่จ้ะ แพงอยู่เดะ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง นี่เนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ กดดินเบาๆ ข้างบนนี่จ้ะ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสุก็จะหดน้ำจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวสุจะเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อน จะเอาดินใส่อีกบ่เนาะ เนาะ ใส่อีกจักหน่อย นี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะหดด้วยน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ หดด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพาะเมล็ดของถั่วฟักยาวกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วก็หดน้ำ หดด้วยน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เรียบร้อยแล้ว นี่เนาะ มาคอยเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นจะใหญ่ให้เฮาบ่ ถ้าเพิ่นอันนี้สุก็จะเอาไปลงสวนจ้ะ เอาลงไปไว้ที่สวน ไปไว้หม่องคนบ่ค่อยเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จะเป็นการเอาเหง้าของผักหนามเนาะจ้ะ มาปลูกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปไว้พุ้น พุ้น น้ำไหลแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก่อนจะเพาะเมล็ดผักนี่เนาะจ้ะเนาะ กับเม็ดถั่วจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสุกะจะหดด้วยน้ำซาวข้าวก่อน แล้วก็จั่งจะเอาเมล็ดเพิ่นโรยๆ แล้วก็จะเอาดินมากลบอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือจากการปลูกผักของญี่ปุ่นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ปลูกแบบเฮาก็บ่เคยปลูกจ้ะ บ่เคยเพาะนะจ้ะ มาลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ เมล็ดผักโอกะฮิจิกิ สุก็จะโรย โรยไปก่อน แล้วก็จะเอาดินกลบอีกรอบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เพราะว่าเพิ่นหลายอยู่แหม กระถางเฮาคิดว่าจะบ่พอนี่จ้ะ สุจะเอาโรยไปเลยเพื่อนๆ เมล็ดเพิ่นเนาะ เป็นจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ สุก็เพิ่งเคยเห็นคือกันนี่จ้ะ เอาโรยลงไปก่อน เดี๋ยวก็จะเอาดินกลบจ้ะ เดี๋ยวเฮาจั่งมาแยกทีหลังก็ได้เนาะ เม็ดเพิ่นคล้ายๆ เม็ดผักชีบ่ บ่คล้ายปานใดดอก ก็คล้ายๆ อยู่เนาะ เพื่อนๆ ว่าบ่ เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ เอาโรยไปเลย หลายอยู่ เดี๋ยวจั่งมาแยกทีหลังเนาะ ดินเฮาบ่พอ บ่มี บ่ค่อยมีดินแล้วจ้ะเพื่อนๆ หมดแล้ว สุก็บ่ได้ไปซื้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อ โรยไปหมดนี่แหละ หาหม่องปลูกได้บ่นี่ ถ้างอกนี่ เป็นคล้ายๆ อันสาหร่าย คล้ายๆ สาหร่าย กินกรอบๆ กรุบๆ นั่นแหมจ้ะเพื่อนๆ คนญี่ปุ่นเขาเจ้ามักเอามาผัดกับอันน้ำมันงาแหมจ้ะ แซ่บอยู่เดะ สุก็เคยซื้อมากินอยู่ เป็นกรอบๆ กินกรุบกริบกรุบกริบนั่นแหมจ้ะ เดี๋ยวเด้อ นี่เนาะ เบิ่งรูปก็เป็นจะเป็นกรุบกริบกรุบกริบบ่จ้ะเพื่อนๆ น่ะ เนาะ ใบเป็นซอยๆ นี่จ้ะ สุเอาโรยแล้วสุก็จะเอาดินมากลบอีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่เนาะ โรยไปก่อน หลายอยู่เดะเพื่อนๆ ซองหนึ่งก็ได้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาดินมาโรย เอามากลบ บ่หนาปานใดจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ บ่ให้เมล็ดเพิ่นถืกลมจ้ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะหดน้ำอีกรอบหนึ่งอยู่จ้า นี่เนาะ ส่ำนี้บ่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็จะเกลี่ยดินให้เท่าๆ กันจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จะเกลี่ยดินให้เท่าๆ กัน บ่ให้เมล็ดเพิ่นถืกลม นี่จ้ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วจ้า เพาะเมล็ดของผักโอกะฮิจิกินะจ๊ะเนาะ สุก็บ่รู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าผักอิหยัง บ้านเฮาจะมีบ่บุจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะรดน้ำอีกรอบหนึ่ง มาบัดนี้เฮาก็มาเพาะเมล็ดของถั่วฝักยาวจ้ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ กะถั่วฝักยาวนี่เฮาจะเฮ็ดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ เจาะหลุมจ้ะ เนี่ยเจาะหลุม เฮ็ดเป็นสองข้างเนาะ เฮ็ดจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีดินแล้วจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เจาะหลุม เอาไปกระถางละ 2 เม็ดเนาะ บ่มีที่แล้วแหม <laughs> นี่จ้ะ กระถางละ 2 เม็ด แล้วเฮาจั่งมาแยกทีหลังก็ได้จ้ะ จ้ะ นี่เนาะ จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เฮาเจาะหลุมพอที่จะเอาเมล็ดถั่วของเฮาลงไปเพาะนี่เนาะจ้ะเนาะ ความลึกของหลุมก็พอประมาณจ้ะเพื่อนๆ นี่นะ เม็ดน้อยๆ นี่ ถั่วฝักยาวบ้านเพิ่นจ้ะ นี่เนาะ เอาใส่ไปแล้วก็ คันลึกหลายเพิ่นก็งอกช้าจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเมล็ดเพิ่นสมบูรณ์นะจ้ะ เฮาก็เอาพอนี่เห็นบ่ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เฮาเอาเมล็ดเพิ่นเนาะ ใส่ลงไปในหลุมแล้วเฮาก็กลบ เอาดินข้างบนกลบบ่ให้เห็นเมล็ดเพิ่นจ้าเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นสุก็จะรดด้วยน้ำซาวข้าวเลยจ้าเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ เฮ็ดคือกันหมดจ้า นี่เนาะจ้ะเนาะ เมล็ดเห็ดดำหลายจนเหลียวบ่เห็นจ้าเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวเฮารดน้ำด้วยน้ำซาวข้าวอีกรอบหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่เนาะจ้า เดี๋ยวรดน้ำเลย นี่จ้าเพื่อนๆ เฮาก็ กลบหน้าดินเรียบร้อยแล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็มาคอยเบิ่งว่าเพิ่นจะงอกให้เฮาจ้ะเพื่อนๆ รดน้ำเรียบร้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ